สนับสนุนช่องอยากเล่าตามหมายเลขที่ขึ้นนี้เลย True Money Wallet นะครับ คลิปนี้ฟังเฉยๆนะครับ โอเค วันนี้ผมก็มาอยากเล่าฉบับอยากเล่าจริงๆ ซึ่งภาพก็จะเป็นพื้นหลังสีขาวๆ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอาเนียให้ เฮ้หรือรูปอะไรดี คาตายหน้าเหรอ เออ เอออาเนียให้กันช่วงนี้คนชอบเยอะ น่าจะเห็นจาก intro แล้วว่าผมอ่ารับ donate นะครับ คือสนับสนุนในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้จะอ่ามาเข้มอะไรทุกคนให้ donate ให้ แต่แล้วแต่ว่าใครจะ donate นะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นชื่ออะไรเหมือนช่องอื่นๆนั่นแหละ ก็เออให้เกียรติคนที่สนับสนุนผมก็น่าจะเป็นเกียรติอย่างมาก แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใคร donate นะครับ เป้าหมายหนึ่งหมื่นเนี่ยมันเกินไปหรือเปล่าสำหรับช่องเล็กๆอย่างผม แต่ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ คือตอนนี้เนี่ยผมตั้งเป้าหมายไว้ก็คือโมเดลคาตายหน้า แต่ไม่ใช่แค่อย่างนั้นอย่างเดียวไง ผมยังตั้งเป้าหมายไว้อีกอย่างก็คือ ไมค์อันใหม่ ซึ่งไมค์ใหม่เนี่ยเป็นไมค์รุ่นโมย่า ซึ่งโมย่าเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องพวกเครื่องเสียงไมค์ต่างๆนานานี้อยู่แล้ว ผมก็เลยที่จะไว้ใจหรืออนาคตผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไมค์แบบอื่นก็ได้นะ ตอนนี้ยังใช้ บี เอ็ม แปดร้อย ไปก่อน แล้วก็ทำไมถึงตั้งเป้าหมายไว้เยอะขนาดนั้นถึง หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผมมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ ผมก็เลยอยากถามทุกคนว่าทุกคนเคยตั้งเป้าหมายไว้ว่า เอออยากได้อะไรแบบอย่างเช่นโน้ตบุ๊กคอม อ่ากระเป๋านักเรียนใหม่ต้องเก็บเอง อยากได้มือถือใหม่ อยากได้รถเครื่องสักคัน อยากได้นู่นอยากได้นี่ อยากได้ทองหนึ่งบาทสักสร้อยมาแขวนเองโดยไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่ อ่ะมันก็คือเป้าหมายทรัพย์สินต่างๆนานาที่เราเอามาไว้ใช้ มันไม่ได้เกี่ยวกับเออเป้าหมายฉันต้องเข้ามหาลัยนี้เป้าหมายนี้อันนั้นมันไม่ใช่ แต่เป้าหมายเนี้ยมันจะเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะบังคับตัวเอง ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้ว่าเออเราต้องทำงาน ทำให้เรารู้ว่าในอนาคตเนี่ยที่เราโตเป็นผู้ใหญ่เราก็จะได้รู้ว่า เวลาเราทำงานเนี่ยเราควรแบ่งเงินตรงนี้ส่วนนี้เอาไว้ซื้อของยังไง เอาจ่ายค่าเช่าห้อง จ่ายนู่นจ่ายนี่ ซึ่งเป้าหมายนี้ก็เหมือนกัน เป้าหมายผมตั้งไว้คือโมย่า แต่ไม่ใช่ว่าผมจะเอา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมาใช้ซื้อโมเดลนี้อย่างเดียวเลย ผมเนี่ยก็เออมีแบ่งไปทำคลิปบ้าง เอาไปแบ่ง อ่าซื้ออุปกรณ์ทำคลิปซื้ออะไรที่อำนวยความสะดวกในการทำคลิปอะไรประมาณนี้เออผมไม่ได้จะเอาไปซื้อเพียวๆ หนึ่งหมื่น บาท อ่ามันก็จะมี วิวิเคราะห์ของมันมันก็เหมือนที่เราทำงานนั่นแหละฮะจ่ายค่าเช่าห้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟมันก็แบ่งๆไป อ่าอันนี้ก็คือเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรสำหรับผม ถ้าเกิดว่าเป้าหมายที่ผมเคยทำใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือการซื้อคอมพิวเตอร์ ผมก็นึกว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยราคา สี่พัน กว่าบาทเนี่ย น่าจะเทพจะตัดคลิปได้ง่ายๆพอซื้อมาทุกวันนี้เจ๊งแล้วนะซื้อมาไม่ถึงหนึ่งปีไม่ถึงหนึ่งปีสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมก็ โดเนทได้หรือส่งคอมมา <laughs> รอกันนะแต่ถ้าใครสนจริงก็ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา ไอ้เป้าหมายเนี่ย อ่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ คือเขาเนี่ยอยู่มสามตอนนั้นผมก็มสามนั่นแหละ เขาเนี่ยเออมือถือค่อนข้างที่จะกากและล่าช้ากว่าคนอื่นในห้องเลยบ้านเขาก็ไม่ได้มีฐานะเอือขนาดนั้น แต่เงินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเขาก็เลยช่วงปิดเทอมหนึ่งเดือน หนึ่งเดือน ก็คือกำลังจะขึ้นเทอมสอง มันจะปิดแค่เดือนเดียวแปลว่าเขาเนี่ย จะได้ทำงานประมาณเดือนหนึ่งแต่เขาเนี่ยเพิ่งไปคิดได้ประมาณเหลือยี่สิบกว่าวันเขาก็ได้ทำงานยี่สิบสองวันนะครับ แล้วตังรวมๆกันเนี่ยก็คือ เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วเขาก็ซื้อ มือถือเครื่องใหม่นั่นแหละเป็นเป้าหมายที่เฮ้ย โอ้โคตร Amazing แต่ผมเนี่ยไม่ใช่แนวนั่นไงเขาเนี่ยอยู่ในเมืองแล้วก็มันจะมีการก่อสร้างบ่อยเขาก็เดินเดินไปคือเขาเล่าอย่างนี้เลยนะเขาเดินไปแล้วก็ขอเขาทำงานแล้วก็ได้ทำ วันละสองร้อยกว่าบาทบางวันก็ได้สามร้อยดีหน่อยมันแล้วแต่วันนะ แต่ของผมเนี่ยอยู่บ้านนอกก็คืออยู่ตามป่ายางถ้าไปช่วยตัดยางเนี่ยก็ได้อยู่แต่ผมเป็นคนนอนดึกแต่ผมเนี่ยกลัวงูเออกลัวงูเอ้ก็เก็บยางเนี่ยผมเป็นคนที่แบบ ผมสูงร้อยแปดสิบห้า ร้อยแปดสิบห้าแต่ผมโคตรอ่อนแอ คืออ่อนแอมากๆแบบยกแค่ถังถังใส่น้ำเนี่ยเวลาผมยกไปรดน้ำต้นไม้ผมยังเจ็บมือเลยแบบ อะไรจะอ่อนแอขนาดนั้นวันวันอยู่แต่ในบ้านอ่าแล้วตอนที่โรงเรียนผมก็เป็นคนที่ชอบเงียบเลยต่างๆนั้นนะผมไม่ใช่ชอบกีฬาเลยคือผมโคตรไม่ชอบเลย ผมก็เลยเป็นคนที่ไม่แข็งแรงก็เลยตัดช้อยในการไปทำงานอะไรพวกนี้ผมก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมถนัดก็คือการทำวิดีโอผมก็เคยคิดอยากเป็นยูทูบเบอร์ตอนม.ต้นก็คือตอนผมอายุสิบสามปี ผมก็ทำจริงๆจังๆเนี่ยประมาณสองเดือน สองเดือนแล้วผมก็เลิก แล้วผมก็ มาทำ การบ้าน คือผมเคยเล่าไว้ในไลฟ์นะไลฟ์ผมไลฟ์เดือนละครั้งนะครับ คือผมเนี่ยเล่าไว้ว่า ผมนี่ เจอวิชาประวัติไปผมก็เออตายเลยคลิปไม่ได้ทำเลย คือตอนมสองผมในหัวไม่มีคำว่าทำคลิปเลย คือผมมีแต่คำว่าเออนานๆทำทีไม่เป็นไรแล้วพอมีคือส่วนใหญ่มันก็มีเวลานั่นแหละแต่ผมไม่ทำงงเลยคือมันเบื่อ แล้วผมก็เลิกทำมานานมากผมก็ลบคลิปช่องเก่าหมดเลย แล้ว ผมก็เริ่มมารีทำใหม่ตอนมสามตอนปิดเทอม แต่ก็ <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ ถือว่าประสบความสำเร็จไหมก็คือเดือนเดียวเนี่ยขึ้นมาสองร้อยกว่าซับ คืออย่างช่องอยากเล่าเนี่ย เดือนนี้นะครับเดือนนี้ขึ้นมาสี่สิบเก้าคน แต่ไอช่องนู้นขึ้นสองร้อยกว่าคนสำหรับผมมันเยอะมากๆแต่ก็ถูกยกเลิกไปเมื่อเพราะผมเรียนต่อนะฮะ เรียนต่อเทอมสอง แล้ว ไอช่องอยากเล่าเนี่ย เป้าหมายมัน ค่อนข้างที่จะเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วถ้าช่องเก่าคือไม่มีอะไรเลยแต่ช่องนี้มันมีเป้าหมายคือ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผมมันไม่น้อยๆเลยนะเออนี่ผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ผมก็ทำ intro แล้วก็ มาอัดคลิปคลิปนี้ก็ น่าถามอีกครั้งก็คือ คุณมีเป้าหมายอะไรอยู่ตอนนี้หรือเคยตั้งเป้าหมายอะไรไว้หรือเปล่า อ่า จริงๆผมก็อยากตั้งเป้าหมายคอมนะแต่ผมว่าเออรอให้พ่อแม่ซื้อกันเป็นเพราะมันเยอะเกินเอื้อมผมเป็นคนแนวที่ทำคลิป แนวตัดต่อแนวกราฟิกแนวแอนิเมชันซึ่งแอนิเมชันเนี่ยต้องใช้คอมแรงมากๆผมก็ตั้งไว้ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น แน่ๆเลยคือ สามหมื่น ขึ้นไปมันก็ค่อนข้างที่จะแพงมากๆอันนี้ผมตั้งไว้ หนึ่งหมื่น บาทก็โมเดลคาตาลิน่านั่นแหละโอเคมันพอที่จะท้าทายมากที่สุดของผมแล้วแหละนะฮะถ้าเกิดว่าโน้ตบุ๊ก สองหมื่น กว่านะอันนั้นมันไม่ใช่แค่ท้าทายที่สุดของผม แต่จะมาเป็นโคตรมหาจักรวาลเลยแหละสำหรับผมนะ ผมก็เลยนะถนัดทำคลิปแล้วก็ เริ่ม ยังไม่ลงจริงจังหรอก คือ ทิ้งช่องไว้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วก็มีคนติดตามคนแรกจากอ่าผมไปคอมเมนต์แล้วก็ติด ยอดนิยม คือมาแรงยอดนิยมเลย คอมเมนต์ top อะ top comment เขาก็มาติดตามช่องผมทำให้ผมมีไฟที่จะทำคลิปแต่ก็ยังไม่เป็นหัดเป็นแงงหรอก แล้วผมก็ ทำไปทำมา ต้องผมคิดได้อะ สักตั้งเถอะวะคือต้องสักตั้ง ผมก็เคยขยันลงคลิปมาทุกมาถึงทุกวันนี้ ถึงสัปดาห์เนี่ยผมก็เออหายไปบ้างแต่อย่างน้อยผมก็มาลงทุกวันนะ ทุกวันในที่นี้ก็คือทุกวันเสาร์มีคลิปแน่นอน อ่า ทุกวันเสาร์มีคลิปแน่นอน ไอ้ก็ทุกสองสามวันเนี่ยต้องมีคลิปแน่นอน นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆ ก็คือไม่มีจริงๆนะ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอน ถ้าเกิดว่าเลข ตีสิบสองเนี่ย ตีสิบสองตอนเที่ยงวันเนี่ย มันเด้งเป็นสามวัน คลิปใหม่ก็จะปล่อย อ่า ผมก็จะขยันทำ ก็อย่างเช่นคลิปนี้ ลงตอนเที่ยงวันอังคาร ซึ่งคลิปล่าสุดก็เมื่อวันเสาร์ ลงไว้ตอนตีสิบสอง ซึ่งมันจะเด้งเป็นสามวันพอดี ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ผมก็จะลงตามเนี่ย แต่ตอนเปิด เปิดเทอมนะ ก็อาจจะเหลือหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์ ก็แต่ก็พยายามที่จะมาลงวันเสาร์วันอาทิตย์ แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์ น่าจะเอาวันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่ทำคลิปไว้ก็ตัดต่อก็รีไปลงวันอาทิตย์นั่นเอง ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะได้ลงยังไง แต่ถ้าเกิดว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมีเวลาผมก็จะทำลงทันที พวกแนวข่าวเนี่ยเออจะลงแบบง่ายๆเลยนะฮะ อ่า คือตอนนี้เนี่ยยอดซับคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มันก็ยังเหลือแปดร้อย กว่าเลยแหละ อ่า แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ส่วน เวลาชั่วโมงเนี่ยต้องให้ได้ สี่พัน ชั่วโมง ตอนนี้ช่องผมเนี่ย ได้ สามร้อยยี่สิบสอง ซึ่งเยอะกว่าช่องเก่านะครับ ช่องเก่าผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่า แต่ช่องนี้เนี่ยขึ้นเยอะมาก เป็นเพราะคนดูเยอะจริงๆ มันเยอะมากๆ คือเมื่อสัป เอ่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เลขเพิ่ง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนนี้ สามร้อยยี่สิบสอง แต่ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นเรื่อยๆ ผมก็ขอขอบคุณจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุน จริงๆนะ หนึ่งบาทหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท อะไรต่างๆเนี่ยก็ <laughs> สนับสนุนได้จริงๆ มันทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันมีค่ามากๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย แล้วก็ ไว้ช่องผมเป็นหนึ่งในใจทุกคนนะครับ